สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Game Boy Pocket Mod ตัวนี้ mod จอ IPS Screen ครับ ก็จะเหมือนกับของคุณหมอเติ้งที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นของคุณวรวุฒิ เป็นลูกค้าเก่าเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมมีแต่ลูกค้าเก่าทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่เมตตา ตัวนี้จะเป็นกรอบสีม่วงใสนะครับ ตอนที่คุยกับคุณวรวุฒิก็คุยกันว่า เอาไงดีนะ ผมจะเปลี่ยนกรอบดีไหมกรอบผมมันดูเน่าแล้วหรือเปล่านะช่วย อะไรนะ ช่วยวิเคราะห์ให้ทีแล้วกันนะ ตอนได้เครื่องมา ตอนส่งเครื่องมา พอลูกค้าส่งเครื่องมา คุณวรวุฒิส่งเครื่องมานะครับ ผมก็ดูแล้วสภาพก็ คือมีแค่อันเนี้ยที่เก่า นะ แต่บริเวณอื่นก็คือเป็นคราบ ความเก่าคราบความสกปรกเวลาเราเล่นหรืออะไรแบบ ความสกปรกนี่ไม่อยากจะพูดคำนี้ เพราะว่าเหมือนจะไปว่าเขาสกปรกไม่ใช่นะฮะ มันเป็นคราบไคลคราบเหงื่อคราบฝุ่นอะไรที่มันเกาะตามเครื่องเนี่ยแหละ ก็จัดการเลยครับ แกะเครื่องออก เอา body ออก เอาออกหมดเลย ยันทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็มา ขัด ลงฟอก เอาเดตตอล้างเลยนะฮะ ข้างในนะ ข้างนอกนี่ก็ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่ง ก็ได้เท่านี้ แต่ถามว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหม มันดูกลับมามีชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูสดใสดูมันเหมือนคนมันก็เหมือนคนเราอะที่ เหมือนคุณไปจับคนจรจัดอาบน้ำอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะมันหมายกูก็เปรียบเทียบซะ อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ มันก็จะดูแบบ มีราศีขึ้นนะน่าใช้ขึ้น ตัวนี้จะเป็นกรอบแบบสี ม่วงใสนะครับ ซึ่งปัญหาตอนแรกที่คุณวรวุฒิแจ้งมาเลยคือ นะตัวนี้เปิดติดเล่นได้นะ แต่ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงจริงๆนะครับ คือการที่มันไม่มีเสียงเนี่ยอาจจะเกิดจากตัว capacitor ตรงนี้นะมันอาจจะเสื่อมนะ ซึ่ง น้ำไม่มีเปลี่ยนว่ะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มี capacitor เปลี่ยนเลย ผมก็เลยแก้ด้วยวิธีการซื่อๆของผมก็เลยเอา แอมครับ แอมเนี่ยติดตั้งแทนเลยก็คือเอา จ้ำสายไฟจากตรงนี้เข้าแอมเลย ไฟวิ่งเข้าแอมแล้วก็เอาลำโพงต่อจากแอมไป มันก็เลยมีเสียงออกมาฮะคราวนี้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านคาปาตัวไหนเลย มันก็เลยมีเสียงออกมาคือใช้ได้แล้วมีเสียงแล้วนะครับ ข้อดีของมัน ส่วนลูกยางปุ่มกดต่างๆเนี่ยนะก็ทำความสะอาดเช็ดแอลกอฮอล์ให้แบบ อย่างคลีนนะฮะ คือผ้าที่กูเอามาเช็ดเนี่ยลืมซักด้วยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซักแล้วนี่น้ำจะพูดทำไมก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซักผ้านั่นแล้วนะฮะเพราะว่าเช็ด2เครื่องนี่ อย่างเน่าเลยนะผ้า เอาละ เริ่มรีวิวกันเลยนะ ก่อนพูดก่อนขอพูดอีกนิดนึงครับคือตัวนี้หน้าปัดก็เป็นกระจกแก้ว ที่เขาแถมมาในเซ็ตเนี่ยอันโอ้น้ำลายกระเด็นน่ะเวรกรรมนะลูกค้าเห็นไหมวะเนี่ย มึงพูดขนาดนี้คงเห็นละ เช็ดให้แล้วนะ ตัวนี้เป็นหน้าปัดกระจกแก้วนะครับ เป็นกระจกแก้วแล้วก็ที่เขาแถมมาเป็นรุ่นที่มี เห็นไหมครับดูดีๆคำว่า power ก็คือมันเป็น Game Boy Pocket รุ่นถัดมาฮะอย่างรุ่นของคุณหมอเติ้งเนี่ยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีอายุหยิบมาให้เทียบกันเลยก็ได้ครับเนี่ยฮะของคุณหมอเติ้งจะเป็น Game Boy Pocket รุ่นแรกรุ่นแรกเลยมันจะไม่มี power แสดงไฟของแบตเตอรี่ พอหลังจากนั้นสักพักหนึ่งNintendo ก็พัฒนาออกมา แก้ไขฮะว่าเฮ้ยควรมีไฟแบบนี้ไหมอยู่เหมือนคนเขาเรียกร้องไปไอ้บ้ามึงหายไม่มีไฟได้ไงวะเฮ้ย กูจะรู้ได้ไงว่าถ่านหมดใช่กูจะรู้ได้ไงว่าถ่านหมดแต่สมัยนั้นนะมันไม่ยากฮะรู้ว่าถ่านหมดคือภาพมันค่อยๆเลือนค่อยๆเลือนค่อยๆเลือนแล้วมันก็จะ รู้เลยว่าเฮ้ยแบตเริ่มหมดแล้วเว้ย แต่พอเรามอดเป็นจอ IPS นี่คุณหมอไปคำนวณเอาเองนะฮะว่า อย่างเครื่องนี้ของคุณหมอเติ้งเนี่ยต้องไปคำนวณเอานะว่า สัก2 ชั่วโมงกว่าก็ หยุดได้แล้วล่ะฮะนะ แต่ของคุณวรวุฒิ มี ไฟแสดงผลนะครับเอาล่ะ เหมือนเดิม ทุกคนโดนหมด คอนท่านะครับนะขอเทส ปุ่มกดนะฮะ เบาเสียงก่อน กระโดด A กระโดด ดู B ยิง ต่อไป บนล่างบนล่าง หน้า หลังซ้ายขวานะซ้ายขวาต่อไปยิงเฉียงครับ มันใช้ได้นะเว้ย ใช้ได้ดีด้วย เพราะว่าเป็นลูกยางแท้เดิมๆฮะแค่มันสกปรกเรานำมาทำความสะอาดก็กลับไปใช้ใหม่ได้ครับ ทนทานน่ะลูกยางแท้ผมชอบ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ปิดเร็วหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเอาว่า คอนท่าทุกคลิปเลยนะมึงนะ เกมอื่นบ้างครับเกมอื่นบ้าง เผื่อบางคนบอกเกมบอยมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างเนาะ เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ รีวิวของ หมอเติ้งไปเมื่อกี้ก็รีวิวอันนั้นไปเหมือนกัน โอ้อันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่แล้วฮะแบตกูใกล้หมดอีกแล้วนะครับ นี่แบตมันหมดนะเห็นไหม มัน restart ไม่หยุดเลย ไม่เป็นไร test เกมอื่นก็ได้ครับ Final Fantasy Legend 3 หรือ Saga 3 เกมเนี้ยผมซื้อมาทำไมรู้ไหมผมเอาเป็นเกมไว้ test ลำโพงคือเกมอื่นเนี่ยเวลาคุณเปิดเข้า หน้าจอเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินเสียงเพลง เพราะว่าคุณต้องกดสตาร์ทหรือเข้าไปในส่วนไหนก่อนแต่ Final Fantasy Legend 3 หรือ Saga 3 เนี่ยเปิดปุ๊บมันเป็นเพลงเลยเว้ยพอมันติ้งปุ๊บเตอเตอ เตอเตอเตอเพลงนี้เลย มันก็เลยทำให้ test ว่าลำโพงใช้ได้เพราะบางทีหน้าจอมันเน่ามองไม่เห็นฮะ ประมาณนี้เอาล่ะเหมือนเดิมนะขอตั้งค่าอันนี้มันตั้งค่าเป็น scan line ไว้เห็นไหมครับนี่เป็นเส้นๆเป็น dot เก่าๆเราแตะเหมือนเดิมคราวนี้เราจะเห็นชัดเพราะว่าเป็นกรอบใสเป็นกรอบใสก็เลยจะเห็นเป็นทองแดงข้างบนนี้นะเห็นไหมเอ่ย เป็นการปรับ palette ก็กดแตะตรงนี้แหละ เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไล่เฉดเห็นไหม ภาพมันจะค่อยๆไล่เฉดน้าก็กดเร็วไปหน่อยเนี่ยมันไล่เฉด สีไปเรื่อยๆให้สีบางทีก็น่าเล่นเหมือนกันนะ ไล่เฉดนะครับมันไล่เฉด อ่ะกดค้าง แตะค้างไว้ นี่มันก็จะกลายเป็นไม่มีเส้น scan line แล้วเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น เหมือน LCD อ่ะ มันจะเรียบเนียนไปเลยผมชอบนะแบบนี้โอ้โหอันนี้ยิ่งสวย ผมจะตั้งเป็น แบบสี pocket ไปให้ดีกว่านะ ท่านก็ไล่เอาเองแล้วกันนะฮะเนี่ย ประมาณนี้ สนุกนะเว้ยซาก้าน่ะ โคตรมันอ่ะเล่นได้แบบทั้งวันอ่ะ ช่วงแรกของเกมฮะมันจะ ให้เราตั้งชื่อ แล้วก็สู้เลย นี่โอ้โหโคตรคลาสสิกนะครับ น้าแม่งกดไม่ดูเลย โอ้ยพลาดเลยเว้ย โอ้ยความลืมไปว่ะบางทีเปิดเสียงดังๆแบบเนี้ย มันโดนลิขสิทธิ์นะ ว่าเสียงในเพลงเสียงในเกมผมโดนมาแล้วนะเว้ยกับไอ้นี่ Gran Turismo 7อ่ะ โคตรเซ็งเลยฮะ level up แล้ว เพลินนะคุณ Game Boy Pocket เนี่ยเครื่องประมาณ ฝ่ามือนะฮะเนี่ยดูเทียบดีๆเทียบกับอะไรดี <laughs> นี่เทียบกับพี่ใหญ่เราเลยฮะ ดูพี่ใหญ่ผม โอ้โห เป็นไงสเกล คนละสเกลเลย อันนี้ถืออย่างนี้ ส่วนอันนี้โอ้โหอันนี้นี่ มือนี่อ้อมเต็มไม้เต็มมือถือใส่กระเป๋าอะไรไม่ได้แล้วจากกระเป๋าเป้นะครับเกมบอยตัวอ้วนเนี่ยแต่ผมรักมันมากเลยนะ ส่วนอันนี้โอ้โหมันเท่ว่ะ แค่ฝ่ามือเองเห็นไหมฮะ ประสิทธิภาพเท่ากับ เกมบอยอ้วนนะครับประสิทธิภาพเท่ากัน แต่ในสมัยก่อนเนี่ยที่เขาทำมาขายประสิทธิภาพมันต่างกันตรงที่ว่าหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น liquid crystal ที่เป็นสีดำออกเทาๆดำๆนะฮะ จะแตกต่างกันตรงนี้ อันนี้จะเป็นเหลืองเขียวเลยสมัยก่อนแต่พอทุกวันนี้ มันเป็นโลกของ จอ IPS แล้วนะครับ เมื่อทุกอย่างเป็น IPS หมดอ่ะ ก็เรียบร้อยฮะ ภาพมันก็ สวยคมชัดเหมือนกันหมดทุกเครื่องแล้วฮะคราวนี้ เพราะมันเป็นจอ IPS screen เมื่อกี้ไม่ได้เซฟมาเลยวนอยู่ตรงนี้แหละฮะ ประมาณนี้นะครับ คุณวรวุฒิ ให้ดูว่าสภาพเครื่องที่ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าท่านน่าจะมีความสุขกับมันนะครับ เวลากลับไปใช้งานกลับไปเล่นนะ มีความสุขนะครับ ใช้งานได้ดีทุกอย่าง แน่นหนาเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญนะครับ ผมขอฝากบอกพวกท่านด้วยว่าถ้าไม่ได้ใช้งานนะรบกวนเอาถ่านออกด้วยนะ อย่างเงี้ยเอาถ่านออกด้วย มันจะได้ไม่ละลายแล้วลงบอร์ดนะครับแต่พวกท่านนี่ผมเชื่อว่าเป็นคนรักษาของดีนะเมนบอร์ดเดิมๆของท่านเนี่ยไม่มีคราบออกไซด์เลยนะครับ ใช้งานเลยปลอดภัยถือว่าปลอดภัยเลยประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ต้องขอบคุณคุณวรวุฒิที่ให้การสนับสนุนนะกับน้านะหลายเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้สั่งมาทั้ง 3 รอบนี้รู้สึกจะเป็น Advance Ad Color แล้วก็ Pocket เหลือตัวอ้วนนะ อย่าลืมล่ะ <laughs> ตัวอ้วนบางคนก็ไม่ชอบไงบางคนก็ไม่ชอบพี่อ้วนเนี่ย ไม่ชอบตัวอ้วนเพราะว่ามันหนาหนัก แต่ผมว่าชอบมากผมรักมากตัวเนี้ยรักในบรรดาเกมบอยทุกซีรีส์ผมชอบตัวอ้วนที่สุด ขอบคุณมากครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามวิดีโอของน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นรีวิวให้กับทางลูกค้าที่ทำการติดต่อมานะครับ เลยทำให้ดูจะได้เห็นผลงานและใช้งานได้เป็นก่อนถึงมือครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ไปแล้ว